คอนเทนต์นี้ถูกสร้างขึ้นเพื่อชวนทุกคนหางานครับ งานที่ว่าคืองานสาย Data หรือว่าสายเทคโนโลยีนะครับ หลายคนเมื่อพูดถึงตำแหน่งงานในเรื่องเหล่านี้ก็จะนึกไปถึงบริษัท ไอ ที ยักษ์ใหญ่ระดับโลกใช่ไหมครับ อย่าง Google Apple หรือแม้แต่ Microsoft แน่นอนแล้วครับ การจะเข้าไปทำงานในบริษัทเหล่านี้ได้ การแข่งขันนี่ต้องสูงปรี๊ดมากๆเลยว่าใครๆก็อยากจะไปทำงานกับเขา แล้วคนไทยเราที่เรียนทางสาย Data หรือสาย ไอ ที มา จะมีโอกาสทำงานกับบริษัทระดับโลกได้บ้างไหมล่ะครับคำตอบจะอยู่ในคลิปนี้เลย นี่ ทุกวันนี้คุณอาจแปลกใจก็ได้ถ้าได้ทราบว่าบริษัทระดับโลกในแขนงอื่น ๆ เขาก็ต้องการคนทำงานสาย Data หรือสายเทคโนโลยีกันทั้งนั้นนะครับ อย่างบริษัท L'Oréal Group ครับ นี่บริษัทนี้เป็นกลุ่มบริษัทความงามใช่ไหมครับ ระดับโลกเลย มีแบรนด์ดังมากมายอยู่ภายใต้ เอาเป็นว่าเขาต้องการนะเพื่อจะเปิดโลกเรื่องนี้นะครับ วันนี้เราส่งคนสวยของเราเลย เอิญภัทรวดีบุญมีทรัพย์ Talent แบไต๋ เราจะพาไปคุยกับตำแหน่ง Data Analytics แล้วก็ตำแหน่ง Social Commerce จาก L'Oréal ประเทศไทยนะครับ ว่าที่นี่เขาทำงานกันยังไง และทำไมบริษัทด้านความงาม ถึงมีตำแหน่งงานด้านดิจิทัลให้พวกเราครับ
My job at L'Oréal, making an impact on people's lives and making L'Oréal products accessible to all.
และตอนนี้นะคะเอิญก็อยู่กับตัวแทนของ L'Oréal ประเทศไทยค่ะ อยู่กับคุณเมล Data Analytics Manager นะคะ แล้วก็คุณซีฟ Senior Social Commerce Manager นั่นเองค่ะ ถามกันก่อนเลยที่คำถามแรกนะคะว่าตำแหน่ง Data Analytics เนี่ยมีหน้าที่อะไรคะคุณเมล
Data Analytics Manager เรารวบรวม Data จาก source ต่างๆนะครับเอามาทำเป็น report เพื่อให้ user ใช้นะครับหรือบางทีเราเอามาทำการวิเคราะห์นะครับหรือว่าบางทีเราก็เอามา build model หาข้อมูลเชิงลึกเพื่อเอามาพัฒนา business ต่อไปครับ
มาถึงที่คุณซีฟบ้างค่ะว่าตำแหน่ง Social Commerce เนี่ยเขามีหน้าที่ทำอะไรบ้างคะ
ก็จริงๆ Social Commerce แปลตรงตัวก็คือการขายของผ่านโซเชียลมีเดียเนี่ยซึ่งที่ซีโฟกัสก็จะเป็น Channel TikTok เพราะฉะนั้นเราจะพยายาม convince ลูกค้าหรือ consumer ครับให้เขากลับมา convert หรือซื้อของใน Channel TikTok ของแบรนด์ที่ซีรับผิดชอบอยู่ก็คือ L'Oréal Paris Garnier แล้วก็ Maybelline ผ่านทางไม่ว่าจะเป็น Search ผ่าน TikTok เอ่อดู Live Streaming ผ่าน TikTok แล้วก็ดู short video ผ่าน TikTok ซึ่งเราสามารถ convert เขาได้ทั้งหมดเลย
ทีนี้เราก็รู้กันไปคร่าวๆแล้วนะคะว่าทั้ง สอง ตำแหน่งนี้ก็คือ Data Analytics นะคะแล้วก็ Social Commerce เนี่ยทำอะไรบ้าง แต่ทีนี้บางคนที่ดูคลิปนี้อยู่อาจจะยังไม่ค่อยเห็นภาพว่า สอง ตำแหน่งนี้คืออะไร แล้วก็อาจจะยังไม่รู้เลยว่ามี สอง ตำแหน่งนี้อยู่ด้วยนะคะ ก็อยากให้ลองเล่าโปรเจกต์ที่ทำมาตั้งแต่ต้นจนจบให้ฟังหน่อยได้ไหมว่า สอง ตำแหน่งนี้เนี่ยทำอะไรบ้าง เริ่มที่คุณเมลก่อนก็ได้ค่ะ
เราจะมีการรับ requirement มาจากทางฝั่ง business บางทีเขามีคำถามบางอย่างที่เขาอยากจะได้คำตอบคุณอย่างยกตัวอย่างอย่างฝั่งคุณซี TikTok เองเขาอาจจะอยากรู้ว่าพฤติกรรมลูกค้าหรือว่า เวลาเขาอยู่บนแพลตฟอร์มเขาทำเป็นยังไงบ้าง เขาอาจจะอยากรู้ว่าลูกค้าซื้อ Product สินค้าตัวไหนเป็น Product ที่ หนึ่ง ตัวไหนเป็นตัวที่ สอง สมมติเราได้รับโจทย์มาอย่างนี้ เราก็จะต้องเริ่มไปดูก่อนว่า เอ้ย เราจะหาข้อมูลที่จะมาแก้ปัญหานี้ได้ที่ไหนนะครับ มันอาจจะเป็นข้อมูลการซื้อสินค้าในแต่ละวันหรืออะไรอย่างนี้นะครับ พอเราไปได้ข้อมูลตรงนี้มา เราก็เอามาทำเป็นรายงานหรือเป็นบทวิเคราะห์
ใช่ ซึ่งจริงๆ report ต่างๆ เหล่านี้ครับ ก็คือสามารถใช้ได้จริง แล้วเราสามารถเอาสิ่งนี้ไป develop เป็น strategy หรือแบบแผนกลยุทธ์ในการ connect กับ consumer ที่ที่แท้จริงได้อย่างแบบมีประสิทธิภาพมากขึ้น
ค่ะ
ใช่ครับ แล้วอย่างส่วนโปรเจกต์ของซีเนอะก็จริงๆ หลายคนน่าจะรู้จักแป้ง Infallible Fresh Wear เป็นแป้งตลับแดงที่ที่ถูกและดีที่มีกระแสมาจากที่
ค่ะ
ยู เอส Market เนอะซึ่งเราเอามาต่อยอดขายที่ประเทศไทย เราก็ต้องไปดูก่อนว่าเอ่อ consumer หรือผู้ซื้อต้องการอะไร หรือหรือไปดูที่โจทย์ของ Product ว่า Product สามารถให้อะไรกับ consumer ได้บ้าง เราได้มีการ develop เป็น short video ใน TikTok เพื่อเหมือนแบบ ride along หรือแบบเอาเอาเทรนด์นั้นอะใน ยู เอส Market อะมาอยู่ในประเทศไทย เพราะฉะนั้นเคลมของ Product ต่างๆ ก็คือเหมือนที่ ยู เอส เลย แล้วก็เทรนด์เนี้ยค่อนข้างประสบความสำเร็จ เพราะว่าหลังจากที่เรา launch short video ไป เรามีการทำ live streaming ใน TikTok ซึ่งคนดูค่อนข้างเยอะ เราขายสินค้านี้ดีเป็นเทน้ำเทท่าก็คือขายได้ประมาณ สี่ สี่พัน ตลับภายใน สอง หรือ สาม ชั่วโมง consumer ก็ชอบ แล้วก็พึงพอใจในสินค้านี้
ในแง่มุมของคนทั่วๆไปอย่างผู้หญิงอย่างเอิญเนี่ยก็จะนึกถึง L'Oréal ในเรื่องของความสวยความงามเครื่องสำอางอะไรแบบนี้เนาะก็เลยมีความสงสัยว่าแล้วทำไมเราถึงจะต้องนำพวกดิจิทัลอะไรพวกนี้มาพัฒนาองค์กรของเราคะช่วยเล่าให้ฟังหน่อย
ลูกค้าเราเนี่ยขึ้นไปอยู่บนดิจิทัลแพลตฟอร์มหมดแล้ว แล้วก็มันมีพวกข้อมูล Data Point อะไรต่างๆ อยู่บนนั้น แล้วก็เราจะเห็นว่าในช่วงหลาย ๆ ปีที่ผ่านมาเนี่ยเทรนด์ทุกอย่างมันเปลี่ยนเร็วมาก
ค่ะ
ถ้าสมมุติว่าเราไม่ได้เก็บข้อมูลไว้ เราไม่ได้เอามาวิเคราะห์ หรือทำความเข้าใจมัน เราจะตามตลาดของผู้บริโภคไม่ทันนะครับอันนั้นเป็นเหตุผลหลัก
อืม
ๆ อย่างหนึ่งว่าทำไมเราถึงต้อง go digital
คิดว่าเราเป็นการปรับตัวให้เข้าถึงผู้ซื้อมากมากกว่าเพราะว่าในช่วง สามสี่ ปีที่ผ่านมาหลายคนก็อาจจะเห็นว่าเราเกิดเหตุการณ์โควิดขึ้นมา
อืมใช่
เพราะฉะนั้นความสะอาดความ hygiene แล้วก็ความสะดวกสบายที่ consumer หรือผู้ซื้อเราเปลี่ยนความคิดไปสมัยก่อนอาจจะไปซื้อที่หน้าร้าน
อืม
เนอะแต่สมัยเนี้ยคนซื้อในอีคอมเมิร์ซเพิ่มมากขึ้น ก็การที่เราเอาดิจิตอลเข้ามาเนี่ยสามารถทำให้เราเข้าถึงผู้ซื้อได้อย่างมีประสิทธิภาพเพิ่มมากขึ้น
ทำไมถึงจะต้องมีสองตำแหน่งนี้ในองค์กรด้วยคะ
อย่างที่คุณซีบอกไปตอนต้นเนาะเราเป็นบริษัทที่มีประวัติศาสตร์ยาวนานมากเราอยู่มานานแล้ว
ค่ะ
ในสื่อก็เหมือนกัน เราอยู่ในพื้นที่สื่อหลาย ๆ ช่องทาง การที่เรามีข้อมูลเนี่ยมันเหมือนมันมี visibility ว่าเอ้ยในแต่ละที่ที่เราอยู่ เราประสบความสำเร็จแค่ไหน
ค่ะ
ด้วยจำนวนเงินที่เราลงทุนเข้าไปอะไรอย่างนี้เราได้กลับมาเท่าไหร่ เราเลยต้องมีคนที่เข้ามารวบรวมข้อมูลตรงนี้เพื่อที่ว่ามันจะกลายกลับไปเป็น กลยุทธ์ในช่องทางต่างๆ ที่เราทำงานอยู่
แล้วทางคุณซีฟล่ะคะ เพราะปกติก็จะมีแบบตำแหน่ง Marketing อยู่แล้ว มันแตกต่างกันไหม ทำไมจะต้องมีเรา
ซีว่ามันเป็นการปรับตัวขององค์กร หลายคนอาจจะเคยได้ยินคำว่า digitalization
ค่ะ
สมัยก่อนมาสักแบบ สี่ห้า ปีที่ผ่านมาที่องค์กร adapt เอาตัวเองเข้าไปอยู่ในดิจิทัลนะ ซึ่งตอนนี้มันมีคำใหม่คือ digital transformation คือการเอา
อืม
ตัวเองเข้าไปเหมือนเป็นแพลตฟอร์ม เพื่อ connect กับ consumer หรือแบบผู้ซื้ออะไรแบบเนี้ยครับ ซึ่งคิดว่าตำแหน่งเนี่ยมันเป็นการ reach หรือเข้าถึง target ที่ตรงมากยิ่งขึ้น การที่ TikTok เปิดฟีเจอร์ใหม่เป็น TikTok Commerce เพิ่มขึ้นแสดงว่าเขาเห็นถึงช่องทางว่ามันเป็น all in one platform ที่มีทั้ง content และ commerce อยู่ในที่เดียวกัน เพราะฉะนั้นเรามี target ของแบรนด์เราอยู่ในที่นั้น มันก็เป็นสิ่งจำเป็นที่เราจะต้องเข้าไป catch up ในเทรนด์นั้น เพราะฉะนั้นคิดว่าตำแหน่งนี้มันเป็นการเหมือนแบบเพิ่มการเข้าถึงลูกค้าที่ค่อนข้างตรงจุด
อืม
เพราะว่า target เราอยู่ตรงนั้น เราก็ต้องไปเปิดร้าน
อืมอืมหลายๆคนฟังแล้วก็อาจจะเริ่มอ๋อขึ้นมาแล้วว่าสองตำแหน่งเนี้ยทำอะไรบ้าง
ตรงนั้น
แล้วก็อาจจะมีน้องๆหลายๆคนสงสัยว่าถ้าเกิดว่าอยากจะทำงานในสาย Data Analytics อย่างเงี้ยเนี่ยควรจะเริ่มต้นเรียนในสาขาวิชาอะไร หรือว่าเพื่อนๆคนไหนที่อ้าวจบมาแล้วแต่ว่าอาจจะไม่ตรงสายจะทำงานเก็บพอร์ตยังไงได้บ้างถ้าอยากทำตำแหน่งนี้ค่ะ
ถ้าเอาแบบตรงๆเลยก็เป็นพวกที่เป็นคณิตศาสตร์ วิทยาศาสตร์วิศวกรรมอะไรที่เรามีพื้นฐานทางด้านตัวเลขอยู่บ้าง และ บางทีก็จะมีคนที่มาจากทางสายคอมพิวเตอร์
ค่ะ
ก็สามารถเข้ามาทำงานนี้ได้ แต่ว่าถึงแม้จะเป็นคนที่จบไม่ตรงสาย แต่ถ้าสมมุติเราพัฒนาทักษะที่เกี่ยวกับการคำนวณการวิเคราะห์นะครับ เรารู้ programming ได้นิดหน่อยเขียนภาษาคอมนิดหน่อย แล้วก็สามารถที่จะทำความเข้าใจธุรกิจวิเคราะห์มัน แล้วก็สื่อสารข้อมูลเนี่ยให้คนที่ทำงานเนี่ยเข้าใจได้
แล้วถ้าอย่างสาย Social Commerce แบบคุณซีฟล่ะคะถ้าอยากทำงานในตรงเนี้ยคือต้องเรียนจบด้านอะไรมา
จริงๆ เรียนจบได้หลายด้าน ไม่ว่าจะเป็น Marketing นิเทศ หรือ Event แบบคนที่เคยมีประสบการณ์ในการทำสาย e-commerce มา เพราะว่าจริงๆ Social Commerce มันก็เป็นการ combine หรือรวม part ที่เป็นโซเชียลมีเดียที่เราต้องอัปเดตเทรนด์เพื่อเข้าใจ consumer เทรนด์ที่เกิดขึ้นเนาะเพื่อที่เราจะได้ทำคอนเทนต์เพื่อจูงใจเขา เราก็ part ที่เป็นฝั่งตัวเลขหรือ commercial เพราะว่าสุดท้ายแล้วมันเป็นโซเชียลยังไงแต่มันจบด้วย commerce เพราะฉะนั้นเราต้องขายได้
อืม
เพราะฉะนั้นมันเป็นการเหมือนแบบรวม part ที่เป็นครีเอทีฟกับกับตัวเลขหรือ commercial เข้าด้วยกัน เพราะฉะนั้นคิดว่าคนที่มีประสบการณ์ด้าน Marketing นิเทศ หรือแบบ e-commerce อะไรแบบเนี้ยครับ ก็คือสามารถมาเอาความรู้ที่มีมาต่อยอดเพิ่มขึ้นเพราะคิดว่าทุกวันมันคือการเรียนรู้สิ่งใหม่
คือถ้าสมมติอย่างเอิญเนี่ยเอิญจบแบบศิลปศาสตร์เลยซึ่งไม่เกี่ยวกับด้านนี้โดยตรงแล้วก็ไม่มีความสามารถในการแบบคิดคำนวณอะไรด้วยเพราะไม่ชอบคณิตศาสตร์แต่ว่าถ้าเกิดว่าอยากจะทำอ่ะสองตำแหน่งเนี้ยคือภายในองค์กรมีวิธีการสอนงานให้ด้วยไหมคะถ้าสมมติเราสมัครเข้าไป
ถ้าเกิด background สีประสิทธิ์ก็มาจากสาย Marketing ที่เป็น
อ่า
Marketing ออฟไลน์มาก่อน แล้วก็มาทำ
ค่ะ
digital marketing เนาะคิดว่าทุกคนที่ มี logic ค่อนข้างดีอยู่แล้วในการเหมือนแบบหนึ่งไป สอง สอง ไป สาม สาม ไป สี่ เราสามารถใช้ base ของเราเพื่อเหมือนแบบขยายไปสู่ฝั่งที่เป็นตัวเลขได้ ตอนแรกอาจจะขลุกขลักนิดนึงแต่คิดว่าทุกคนเรียนรู้กันได้อยู่แล้ว
ใจชื้นใจชื้นแบบว่าใครที่เรียนศิลปศาสตร์มาก็สามารถมาลองสมัครได้นะคะ ความยากหรือว่าความท้าทายในการทำสองตำแหน่งเนี้ย Data Analytics นะคะแล้วก็ Social Commerce เนี่ยเป็นยังไงบ้าง เริ่มที่คุณเมลกันก็ได้ค่ะ
ความท้าทายอย่างหนึ่งในงานของ Data Analytics เนี่ยก็คือว่ามันอยู่ที่การตีโจทย์ให้แตกว่าเอ้ยถ้าเรามีคำถามจากฝั่ง Business อย่างนี้ เรามี Data อย่างนี้ เราจะจับมันเอามารวมกันยังไง เพื่อให้สุดท้ายเนี่ยเราสร้างเป็นบทวิเคราะห์หรืออะไรก็ตามที่มันออกมาแล้วมันจะช่วยเขาได้ บางอย่างณวันที่หนึ่งวันที่ปัญหามาถึงมันอาจจะไม่ได้ชัดเจนไปซะทุกอย่างว่าเฮ้ยเราจะแก้ปัญหานี้ยังไง เพราะฉะนั้น การตีโจทย์เนี่ยเป็นสิ่งที่ยาก
จริงๆคิดว่าการตีโจทย์เหมือนกัน แต่อาจจะตีโจทย์คนละแบบ เพราะว่าการตีโจทย์ของของฝั่ง Social Commerce คือเราต้องเข้าใจ consumer แล้วเราต้อง ride along trend trend ที่เกิดขึ้นตอนนั้นได้อย่างรวดเร็ว แล้วด้วย industry ของ makeup หรือ skin care ครับค่อนข้างเร็ว เรามีเหมือนแบบแบรนด์คู่แข่งเข้ามาในตลาดค่อนข้างเยอะ เพราะฉะนั้นเรานี่แหละจะต้องเป็นคน set trend
ถ้าเรามาทำงานกับทาง L'Oréal เนี่ยทำงานใน สอง ตำแหน่งนี้จะมีข้อดีอะไรบ้าง
ใน L'Oréal เองเนี่ยเป็นองค์กรใหญ่เนาะเรามีหลาย ๆ สายงาน ทุกๆวันที่เราไปทำงานเนี่ยเราเจอคนที่เชี่ยวชาญไม่เหมือนกันเหมือนกับพูดคนละภาษาละกัน
อืม ค่ะ
นะครับต้องมาเจอกันในที่ทำงานเราต้องมาแลกเปลี่ยนความคิดเราต้องมาแลกเปลี่ยนสิ่งที่เรารู้ ข้อดีอย่างหนึ่งเลยก็คือว่าเราจะได้เรียนรู้งานที่ ไม่ใช่โดเมนของเรา เราจะได้เรียนรู้ marketing เราจะได้เรียนรู้ e-commerce เราจะได้เรียนรู้อะไรต่างๆ ที่มันนอกเหนือจากสายงานหลักนะครับแล้วผมคิดว่ามันจะช่วยในการที่เราจะพัฒนาไปทำอย่างอื่นต่อไปในอนาคต
ใน L'Oréal เหมือนเป็นตลาดความรู้ที่เราจะได้มาแลกเปลี่ยน ตั้งแต่ที่ทำมาก็คือมีหลายโปรเจกต์ที่ที่เราได้ Pilot Pilot Project กับ YouTube กับ Meta แล้วก็ตอนนี้ก็ที่ได้มาเปิด Shop TikTok เราก็ถูกปลูกฝังมาว่าเราเหมือนเป็นผู้ประกอบการคนหนึ่งในบริษัท L'Oréal เนอะมีความ entrepreneurial spirit ซึ่งเราเป็นคล้ายๆกับพ่อค้าแม่ค้านี่แหละ
ค่ะ
เพื่อขายของเราให้มันเหมือนแบบชนะคู่แข่ง คิดว่าอันเนี้ยก็เป็น trait หนึ่งที่เหมือนแบบคิดว่าทุกคนใน L'Oréal มี
ถ้าเกิดว่าต้องการทำงานร่วมกับ L'Oréal Thailand ใน สอง ตำแหน่งนี้เนี่ยควรจะต้องเป็นคนสไตล์แบบไหน เขาจะได้ไปทำ checklist ว่า เอ้ย เรามีข้อนี้นะอะไรแบบนี้ต้องเป็นยังไงบ้างคะ
เรา appreciate คนที่มี attitude แบบ take charge ก็คือว่ามี ownership ในงานที่ตัวเองทำนะครับ resourceful มี สามารถแก้ไขปัญหาได้ แล้วก็มีความรู้หลายๆด้าน
แล้วตำแหน่งคุณซีฟอะคะ
จริงๆ คิดว่าเหมือนกัน take charge ก็คือมีความเป็นเจ้าของกิจการ project owner อย่างที่สองคือมีคน
อืม อื ม
open minded หรือเปิดกว้าง เพราะว่าการที่เราจะเหมือนแบบทำงานกับคนที่มีความเก่งจากหลาย ๆ ด้าน ไม่ว่าจะเป็นทางในบริษัทหรือนอกองค์กรอ่ะเราต้องมีความเหมือนแบบซึมซับความรู้ของเขาเพื่อเอามาปรับกับสิ่งที่ตัวเองจะต้องทำในอนาคตด้วย เพราะฉะนั้นสองอันนี้เป็นสองอันหลัก
วันนี้ต้องขอขอบคุณคุณเมลนะคะ Data Analytics Manager แล้วก็คุณซีฟนะคะ Senior Social Commerce Manager จาก L'Oréal Thailand มาก ๆ เลยนะคะ ถึงตรงนี้เนี่ยใครสนใจอยากจะร่วมงานกับ L'Oréal Thailand แล้วก็สามารถไปฟังรายละเอียดเพิ่มเติมจากพี่หนุ่ยได้เลยค่ะ
ขอบคุณเอิญพัฒน์มาก ๆ เลยนะครับ ส่งไปถูกที่ถูกคนถูกความงามจริงๆ ทั้งนี้นะครับ อย่างที่ทุกคนเห็นไป L'Oréal ประเทศไทยเขาไม่ได้มีตำแหน่งงานแค่สายธุรกิจการตลาด retail นะฝ่ายขายค้าปลีกเลยเท่านั้น สายงานด้าน tech นี่เขามีเพียบดิจิทัลโซเชียลมีเดียหรือเทคโนโลยีอื่น ๆ ที่เกี่ยวข้องนะครับ พร้อมเปิดรับทุกคนอยู่ณขณะนี้ อยากให้เข้าไปดูรายละเอียดนะครับ เว็บไซต์นี้เลยครับ careers dot loreal dot com นะครับ ยังไงเราจะลงลิงก์ตรงที่เป็นตำแหน่งงานเฉพาะในไทยไว้ใต้คลิปนี้เลยครับ เพราะว่าเทคโนโลยี วิทยาศาสตร์ และ Data คืออนาคตของความงาม มาร่วมสร้างความเป็นไปได้ใหม่ๆ กับ L'Oréal ด้วยกันครับ